บริเวณอนุสาวรีย์จะร้อนสักหน่อย เพราะอยู่กลางแจ้ง สังเกตคนจะถ่ายภาพ รีบกราบและรีบไป ซึ่งก็เช่นเดียวกันกับเราไปต่อกันเลยครับ ระหว่างเดินทางพี่คนขับตุกๆ ก็จะให้ข้อมูลสถานที่ภายในเป็นระยะระยะ สักครู่ก็มาถึงวัดมหาธาตุ สำหรับวัดมหาธาตุเป็นวัดหนึ่งที่อยู่ในเขตเมืองสุโขทัยมาตั้งแต่โบราณ และเป็นวัดหลวงที่สำคัญประจำอาณาจักรสุโขทัย สิ่งที่เห็นก็คือสภาพสิ่งก่อสร้างตั้งแต่ประตูกำแพง เจดีย์ วิหาร พระพุทธรูป และอื่นๆ ล้วนแล้วแต่บ่งบอกถึงความเก่าแก่ ผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนาน จนเห็นสภาพอิฐหรือสิ่งก่อสร้างที่ฝังตัวอยู่ภายในอย่างชัดเจน เดี๋ยวเราขึ้นไปกราบพระบนวิหารเก่าที่เห็นด้านหน้ากันก่อนดีกว่าครับ และนี่ก็คือพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัยปางมารวิชัยที่สวยงาม ผสมผสานบรรยากาศจากด้านบนวิหาร เดินลงไปเก็บภาพที่ด้านหลังพระกันต่อเลยครับ คุณผู้ชมครับ สิ่งปลูกสร้างที่สำคัญด้านหน้านั้นคือ พระเจดีย์มหาธาตุทรงดอกบัวตูม หรือทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ เป็นศิลปะแบบสุโขทัยแท้ ตั้งเป็นเจดีย์ประธาน ล้อมรอบด้วยเจดีย์8องค์บนฐานเดียวกัน พระพุทธรูปประทับยืนสวยงามสง่าภายในซุ้มพระที่คุณผู้ชมเห็นนี้ เรียกว่าพระอัฏฐารศ ประดิษฐานด้านทิศใต้ของเจดีย์มหาธาตุ และจะมีอีกองค์คู่กันที่อยู่ตรงข้ามด้านเหนือของเจดีย์อีกด้วย บริเวณพระอัฏฐารศนี้ถือเป็นแลนด์มาร์คจุดถ่ายภาพสำคัญด้วยครับ อย่าพลาดเชียว ก่อนออกจากวัดมหาธาตุก็เก็บบรรยากาศสักเล็กน้อย ผมได้เดินออกมาทางเดินด้านทิศใต้ ซึ่งรถตุกๆได้ขับอ้อมมาจอดรออยู่แล้ว ด้านนี้จะมีต้นไม้ใหญ่มองดูร่มรื่นเลยทีเดียว ตรงทางออกจะมีป้ายบอกไม่ให้ขี่จักรยานเข้าไปภายในวัด เพราะอาจจะดูไม่สวยงาม ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย จึงได้ถูกห้ามก็เป็นได้ครับ